แก้มเด็กผู้หญิงที่โตมากับสถานสงเคราะห์เธอเป็นเด็กเงียบๆที่ไม่สุงสิงกับเด็กคนอื่นๆจึงมักเป็นโดนรังแกอยู่เสมอแก้มชอบหนีไปนั่งเงียบๆคนเดียวโดยมีแค่น้องตุ๊กตาเป็นเพื่อน เมื่อแก้มรู้สึกเศร้าหรือสุขเธอก็มักจะแบ่งปันความรู้สึกให้น้องตุ๊กตาได้รับรู้เสมอพวกมึงดูไอ้เบดิแม่งบ้าว่าคุยกับตุ๊กตาโบเด็กหัวโจกพูดขึ้นแก้มสะดุ้งหันไปมองสีหน้าตกใจกูอยากรู้ว่าตุ๊กตานั่นมันมีอะไรดีพวกมึงล็อกตัวมันไว้โบแย่งตุ๊กตาจากมือแก้มอย่าเอาน้องตุ๊กตาเราไปนะ แก้มร้องให้อ้อนวอนไอ้ไม่พูดได้ด้วยว่าฮ่าฮ่าฮ่าโบและพวกพากันหัวเราะน้องตุ๊กตาโบพูดพร้อมชูตุ๊กตาขึ้นมาดูรอบๆพร้อมสีหน้าโหดร้ายโบดึงหัวน้องตุ๊กตาจนขาดออกไม่นะไม่ไม่ไม่แก้มร้องให้ชูมือขอตุ๊กตาคืนไปพวกมึงมันจะได้เลิกบ้าสักที จากนั้นพวกโบก็เดินจากไปปล่อยให้แก้มคุกเข่าร้องให้แทบขาดใจแก้มเอาน้องตุ๊กตามากอดแนบอกสีหน้ากับแค้นใจ ตกคืนนั้นใครเห็นแก้มบ้างทุกคนเงียบแก้มไปอยู่ไหนไม่มาเข้าเรียนแถมไม่มากินข้าวเย็นอีกครูพี่เลี้ยงชื่อว่าแมวบ่นงั้นเดี๋ยวฝากแกดูเด็กก่อนนะเดี๋ยวฉันไปตามหาน้องแก้มก่อนฝากงานแยมเสร็จแมวเดินตามหาที่ต่างๆที่แก้มชอบไปไม่พบเลยสักที่เธอมีลางสังหรณ์ไม่ดีเธอเดินไปด้านหลังอาคารสายตาโฟกัสในความมืดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแมวกรี๊ดเอามือปิดหน้าวิ่งกลับไปที่ห้องอาหารแมวบอกแยมให้โทรไปบอกผู้บริหารว่าเด็กแก้มผูกคอตายหลังโรงเรียนทุกคนตัดสินใจเลือกที่จะฝังแก้มไว้ตรงนั้นโดยไม่ต้องการให้มันเป็นเรื่องใหญ่ผู้ บริหารกำลังจะได้รับเงินบริจาคก้อนใหญ่คงไม่มีใครสนใจเด็กเงียบๆคนนี้หรอกปกติก็ไม่ค่อยมีใครเห็นหน้าจะไม่มีใครสังเกตถ้าเด็กแก้มนี่จะหายไปผู้บริหารพูดพร้อมกำชับคนในเหตุการณ์ให้ปิดปากเงียบ วันต่อมาบ่ายวันนี้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้นนะครับน่าเศร้ามากๆใช่ค่ะหดหู่ใจมากสถานสงเคราะห์ชื่อดังเลียบทางด่วนสุขสวัสดิ์ถูกทหารปลดประจำการนายหนึ่งก่อเหตุถล่มยิงตอนนี้ยอดเสียชีวิตตัวเลขอยู่ที่9คนบาดเจ็บสาหัสอีก12คนคาดว่าเมายาค่ะนี่คือภาพผู้เสียชีวิตค่ะขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้งค่ะภาพนั้นมีครูแมวครูแย้มผู้บริหารครูพี่เลี้ยงผู้ชาย1คนที่เหลือเป็นแกงโบทั้งหมดโปรดติดตามแพร่งต่อไป